โอ้ นี่เลย มันคืออะไรคุณรู้ไหม มันคือแอปเปิลค่ะ เพชรฮู้แล้ว เมารถนี่มาเอาอยู่นี่เลยค่ะ บ่ต้องปลูกค่ะ สุดยอดค่ะ ร้อยเอาไปเนาะ เอามันย่างสวนโบสถ์กันแล้ว โอ้ ดูดอกมะลิ ดอกมะลิหอมค่ะ คัดจมูกด้วยนะคะ นี่คือดอกมะลิฝรั่ง ชื่ออีหลีเขาบ่ฮู้ว่าชื่ออีหยัง แต่จำได้ว่าเพื่อนฝนค่ะ บอกว่าดอกมะลิ ก็คือเขาทำจากสำริดนะคะ เป็นรูปนกฮูกค่ะ เป็นงานศิลปะอีกแขนงหนึ่ง <laughs> เบิ่งค่ะ ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนฝรั่ง จะบ่ใหญ่ค่ะ เขาก็จะตายเลย เพราะปีนี้ผักเสี้ยนจะน้อยค่ะ นี่คือผักเสี้ยน อุ้ย มีสวนด้วยอะ ใครมาทำสวนตรงนี้ โอ้ มีคนเฮ็ดสวนค่ะ สวนผักมีถั่วด้วย สวนผักสวนครัวเขาเข้าทางใดเนาะบัด คนหนามา อ๋อย่างลงไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ นี่คืออะไรคะ ที่เปิดน้ำ อ๋อ ในสวนเขามีที่เปิดน้ำเรียบร้อย เราจะดู ตรงนี้ราสเบอร์รี่หรือเปล่า จำบ่ได้ มันเป็นลิปสีดำ มันเรียกอะไร แคนตาลี่ ไม่ใช่ ลูกจะสีดำๆ นะคะ ไม่ใช่ลิปส์ ริปส์ ริปส์จะสีแดง ภาษาน็อต ภาษาไทยไม่รู้ นี่ค่ะ เขาก็จะจัดแสดงโชว์ จัดแสดงโชว์ในสวนค่ะ สไลเดอร์ค่ะ เฮามาลองสไลเดอร์กันบ่คะ <laughs> ว่างั้นเด็กน้อยกับแม่เขาสไลเดอร์แล้ว บ่ดีกว่าค่ะ เด็กๆ โอ้ อากาศกำลังดีค่ะ มันบ่ฮ้อน ตอนนี้เที่ยงแล้ว นี่คือต้นไอ้นั่น ผู้คนย่างชมสวนค่ะ ก็จะมีที่นั่งให้เนาะค่ะเนาะ และก็น้ำด้วย คลองน้ำ มีเห็ดไหมคะ เห็ดปงบอ เห็ดปงบอ เห็ดไม่มี ตรงนี้ก็คือที่นั่งกินข้าว เป็นสำริด เมื่อเจอความหนาวก็จะเกิดความเขียวเนาะค่ะ คือหมีนั่นเอง เป็นรูปปั้นหมีค่ะ รายล้อมด้วยนก เขาบ่ได้เขียนไว้ว่าผู้ใดเป็นคนเฮ็ดเนาะค่ะ เราจะดูว่าใครเป็นคนทำ ไม่มี ทำไมมีก๊อกน้ำข้างหลัง เป็นรูปนางฟ้า เป็นรูปนักรบของชาวกรีก
ฮัลโหล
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 เอาปากคาบยังบ่หูค่ะ ผ่านเลย เบิ่งต้นแพรค่ะเอ้ย แพรหรือว่าลูกอะไร ลูกแพรไหม ภาษาไทยเรียกลูกอะไร ผ่านละ แพรไหมคะ กำลังออกหมากค่ะ เสียงดังนิดนึงค่ะ เด็กหน่อยมาเล่น นี่คือนักรบ นักรบนะคะ เป็นจังไดค่ะ บรรยากาศดีบ่ ลมก็พัดโพย โอ้ย เบิ่งรูปเปลือยค่ะ เบิ่งรูปเปลือย นี่คือรูปเปลือย เน้นที่เปลือยนะคะ มีสองหนาค่ะ คล้ายๆคล้ายๆกับ ไม่ใช่อินเดียแดง ไม่ใช่อินเดียแดง แต่เป็นอียิปต์ค่ะ เป็นงานของอียิปต์เนาะค่ะเนาะ เขาก็ครอบครัวก็ส่วนมากก็นักท่องเที่ยวแหละค่ะ มาย่างกันโดยเฉพาะเพชรก็นักท่องเที่ยวเนาะค่ะเนาะ ฉันก็เป็นนักท่องเที่ยวนะ ก็มาย่างเล่นจังซี่ค่ะ มาดูต้นนี้เลย มันคือ ต้นเชอร์รี่ค่ะ เชอร์รี่ ยังบ่ทันสุกเด้อค่ะบ่ทันสุกบ่ทันสุกบ่สุกอับ กันสุกนี่บ่ทันดอกค่ะ นกกินก่อน เชอร์รี่ใหญ่บ่คะ โอ้ นี่เลย มันคืออะไรคุณรู้ไหมมันคือแอปเปิลค่ะ เพชรฮู้แล้วเมารถนี่มาเอาอยู่นี่เลยค่ะบ่ต้องปลูกค่ะ สุดยอดค่ะ ร้อยเอาไปเนาะ เฮ็ดแจ่วไว้พอดี กันประจำเดือนมานี่ สวรรค์เลยค่ะ ฝรั่งบ่กินบ่เป็นหยัง คอยกินค่ะ ดกค่ะ ดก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 ผู้ใดอยู่แถวนี้มาเก็บเด้อ จริงๆมาเก็บได้เลยนะเนี่ยเขาปลูกให้เธอเก็บนะเนี่ย จินจินกับโมนะคะ เขาอยู่แถวนี้เนาะค่ะ พี่บุ๋มก็อยู่ โอ้ร่วงค่ะ เขาจะบ่เก็บให้เขาเห็นเนาะค่ะ เดี๋ยวเขาสิด่าเอา เป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่หลักฐานดีๆนี่เอง แอปเปิลเปรี้ยวได้ใจค่ะ แจวเห็ดไว้เรียบร้อยค่ะ อู้ดกคักค่ะ เบิ้นต้นสนนี่สีเหลืองค่ะ สวยอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ ตัวนี้ก็ออกดอกแล้ว สนนี้เห็นไหม เขาก็สิออกดอกแบบสวยๆนี่เห็นบ่คะเห็นบ่คะดอก ดอกของเขา แล้วเราจะไปดูอีกสำลิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ที่สำลิดหนึ่ง ซองหาแต่เห็ดได้นี่สายตาข่อยนี่ นกกำลังกินปุ่นคุณนก สำลิดอีกทีนึงค่ะ จะมีแสดงทั่วไป เป็นคล้ายๆของประเทศกรีกเนาะค่ะเนาะ โรมัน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 บอกคะ อ้าวอียิปต์อียิปต์อียิปต์ของโรมันอียิปต์อ้างยังจำบ่ได้นี่คือโบสถ์ค่ะ สามีเคยบอกเสมอว่าอยากมาจัดงานแต่งงานที่นี่ ตอนนั้นเพชรบ่พร้อมเนาะค่ะเนาะ พอตอนนี้เพชรพร้อมแล้วกลายเป็นบ่อยากแต่งแล้วค่ะ เป็นธรรมดานะคะ พอเราพร้อมผู้ชายก็ไม่อยากแต่งแล้วค่ะบ่แม่นหรอกค่ะค่าใช้จ่ายมันหลายค่ะ ลูกก็มีแล้วจักสิแต่งเฮ็ดหยังเนาะค่ะ แต่งใหญ่ก็สิ้นเปลืองดังนั้นเราไม่แต่งดีกว่าค่ะ เอาสิย่างเข้าไปเบิ่งในโบสถ์กันเนาะค่ะ เราจะดูในโบสถ์โอ้ นี่คือใครกัปตันซาบทาน นี่คือตัวแสดงของเขาเป็นโจรสลัดค่ะ เด็กๆชอบมาก ห้องที่เพชรลองบ่อยๆกับทันซาบทานฮานาฟาติมา <gasps> เจอเต่าเจอเต่าโอ้ my god เบิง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 ที่จะตัดหญ้า robot สบายค่ะบ่ต้องตัดเอง บ้านพักตากอากาศเพชรกะสิใส่ตัวนี้ โอ้อย่าชนฉันนะอย่าชนฉันนะอย่าชนฉัน ว่าหยุดเดี๋ยวว่าโอ้หยุดเดี๋ยวว่าค่ะหยุดเดี๋ยวว่าโอ้ไหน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 มีคนอันนั้นเลยว่ะมาตัดได้จังไดเบิ่งเบิ่งเบิ่งที่ตัดหญ้าตั้งระบบจังใดนี่ค่ะ เรามาดูกัน มารีวิวเครื่องตัดหญ้าค่ะ เครื่องตัดหญ้าโรบอท โอ้ มันน่ากลัวมากเลย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เครื่องตัดหญ้าแล้วเขาจะเอาไปเททิ้งไหนวะเนี่ย
ค่ะคลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าเฮาก็มายังเลาะเบิ่งโบสถ์สวยๆงามๆเบิ่งดอกไม้งามๆนำกันคือเก่าค่ะ เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวัง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาค่ะ สวัสดีค่ะ ห้วยอย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องสาวอีสานในนอร์เวย์ออสโล เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อค่ะเด้อ ค่ะ เพชรขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ